จ้าทุกคนเดี๋ยวเราจะทำหมูยอนะจ๊ะทักทายกันวันอาทิตย์เนาะตอน เที่ยงแล้วจ้ะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวจะทำหมูยออันนี้เป็นหมู อ่าหมูสันนอกอย่างดีนะจ๊ะสีขาวๆเนี่ยเนาะเออสีจืดๆเนี่ย อันนี้ส่วนอันนี้เป็น เอ่อสันคอหมูจ้ะเออ นั่นแหละก็จะทำหมูยอจ้ะตอนนี้ปั่นปั่นบดก่อนจ้ะ อันนี้ประมาณหนึ่งหนึ่งกิโลอะทุกคนหนึ่งกิโลนิดๆอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นมันหมูจ้ะ ก็ปั่นรวมกัน เครื่องปั่นนี้ประมาณแปดร้อยวัตต์นะทุกคนเพื่อนเอ่อเครื่องปั่นบดเนี่ย เราซื้อมานะ ห้าปีแล้วมั้ง <laughs> อ่ะ อ่ะ โอ้ยลืมเสียบปลั๊กถึงจะว่างวาอยู่เป็นอย่างบดติดอ่ะปิดก่อน ตะกี้ข่อยลืมใส่น้ำแข็งกับน้ำเปล่าจ้ะต้องใส่เนาะเพราะว่า เอ่อ
นั่นสิครับ
มันต้องมันต้องแบบเย็นอะ โอเค โอเคเราปั่นได้ประมาณนี้จ้ะทุกคนประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวมาปรุงรสกันจ้ะ ครั้งนี้เราจะเพิ่มหอมหอมแดงหนึ่งหัวนะทุกคนเราดูก่อนว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ เออ ผงปรุงรสจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ ประมาณช้อนนิดๆจ้ะเพราะว่ามันกิโล กิโลกับสองร้อยกรัมมาจ้ะ น้ำตาลนะจ๊ะน้ำตาลก็ประมาณหนึ่ง เหมือนกันจ้ะปริมาณ แป้งมัน สองช้อนโต๊ะ กับอีกนิดนึงจ้ะ ผงฟูจ้ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะผงฟู หรือไม่เต็มก็ได้นะทุกคน บางทีก็เยอะไป อันนี้เป็น ผงกระเทียมจ้ะ ก็ประมาณ กะเอาจากประมาณช้อนโต๊ะ ผงกระเทียมอันนี้เป็น พริกไทยป่น โอเค แต่เราจะเพิ่มพริกไทยดำลงไปด้วยนะทุกคน เพิ่มพริกไทยดำเยอะกว่าพริกไทยป่น นิดนึง หรือทุกอย่างก็ตามชอบนะจ้า โอเค น้ำแข็งกับน้ำเย็นจะ ใส่ลงไป ปั่นจ้ะ เดี๋ยวเราจะปั่นแบบนี้สักสองนาทีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเนาะตอนนี้คือผสมเครื่องให้มันเข้ากันก่อนเนาะทุกคน โอเค ยังไม่ได้นะดู ดูหมูเรามันปั่นไม่ละเอียดดู หนึ่งชิ้น ปั่นไม่ละเอียด <laughs> ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราแบ่งครึ่ง หมูมันยังไม่ละเอียดเลยจ้ะ อ่ะ เราเราปั่นตรงนี้ไปก่อนเนาะ ปั่นต่อจ้าปั่นต่อแบบให้เป็นเนื้อเนียนเดียวกันเลยเนาะ โอเคจ้ะทุกคน เนื้อก็จะประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวก็ ปั่นอันนี้ต่อจ้าเนี่ยโอเค จากที่เราปั่นสองรอบแล้วเนาะทุกคน เราก็แบบ เข้าให้มันเข้ากันนิดนึง โอเคทุกคนได้แบบนี้แล้วเนาะเราก็จะเอาไป แช่แข็งสักประมาณวันนี้สักครึ่งชั่วโมงจ้ะ แล้วก็จะไม่เอาออกมาปั่นจ้ะจะแต่จะคนแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ จะห่อฟลอยแล้วก็นึ่งจ้ะโอเคเดี๋ยวขอไปแช่ตู้แข็งสักครึ่งชั่วโมงนะทุกคน โอเคจ้ะ เอาออกจากตู้เย็นเออตู้แข็งแล้วเนาะ คนอีกรอบจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราไปห่อหมูยอกันจ้ะ ห่อด้วยฟลอยด์นะคะทุกคน ตักเลย จะไม่ทำห่อใหญ่มาก แค่แบบนี้แล้วก็ บีบเบาๆจ้ะ เอาหนังไปมันหยดหยดจ้ะ โอเคประมาณนี้จ้ะโอ้โหเร็วๆอย่างนี้ อยู่ที่ตอนตักจ้ะไม่ใช่อะไร วางก่อนจ้ะเอาไหม ต่อจ้ะ คือเก่าจ้ะ โอเค อันนี้จ้ะ สองแล้ว แบบหนึ่งจ้ะล้างมือก่อน หนึ่งแท่ง เดี๋ยวขอห่อเพิ่มเลยจ้ะน่าจะได้อีกสักสองนะจ๊ะทุกคนจ้ะเออเดี๋ยวโอเคเราได้ห้าแพ็คนะทุกคน เราใช้ไฟอ่อน ในการนึ่ง ไฟอ่อนในการนึ่ง เดี๋ยวหาอะไรปิดจ้ะ นึ่งไปไฟอ่อนแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าเนาะเรากะดูเนาะทุกคนกะเอากะเอาได้นี่เออนั่นแหละคนจ๋านึ่งไปสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมากลับด้านที่แบบว่ามันอยู่สูงๆตรงนี้เนาะเออนั่นแหละ หม้อนี่มันก็เต้นระบำอยู่ทุกคนจ้ะ โอเคเดี๋ยวจะเอาออกก่อนจ้ะเดี๋ยวจะ โอเคเอามีขึ้นเอามีลง ต้อง ได้ก็ ปิดนึ่งไปประมาณอีกครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะไฟอ่อนๆเนาะกลัวมันจะแตกจ้ะ เบิ่งหม้อข่อยมันเต้นระบำพี่น้อง เอาไอ้นี่มาปิดไว้นะเพราะว่าเออ เออมันมีรูตรงนี้นะเนาะทุกคนก็เลยแบบเอาผ้ามาปิดไว้ด้วยอ่ะ ก็น่าจะได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจ้ะ เกือบว่าแม่ <laughs> คือ คือลุ้นมากเลยว่ามันจะแบบระเบิดหรือเปล่าเนาะมันจะแตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนก็เราอบเออเรา เรานึ่งประมาณ อ่าชั่วโมง ชั่วโมงกับยี่สิบนาทีนะทุกคนเรากลัวมันไม่สุกเพราะว่าเราห่อฟลอยหนาอยู่เนาะทุกคนแล้วก็ เออเราใช้ไฟอ่อนด้วยเออเดี๋ยวเรามาแกะดูจ้าว่าเป็นยังไงเนาะ สุกไข่บอดอก สุกให้ไหม แกะร้อนๆนะจ๊ะ ทำไม่เคยสำเร็จเลยไอ้หมูยอนี่บางทีแบบ ไอ้สิ่งที่เราแบบว่าคิดว่ามันอร่อยมันก็ยังไม่ได้อร่อยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ มันก็ยังแบบ รสชาติมันยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นี่จ้ะข้างในก็จะประมาณนี้ ไป ร้อนนิดนึง โอ้โห <laughs> ขอแกะหมดเลยนะ เฮ็ดจังใดกับบ่คือที่เขาขายดอกเฮ็ดจังใดกับบ่คือแบบ หมูยออุบลหมูยอที่แบบเขาทำขาย <laughs> โอ้ยอยากจะเป็นส่วนนั้นจังเลย ลองผิดลองถูกมาเยอะมากไอ้หมูยอเนี่ยจน ทิ้งก็เยอะเหมือนกันนะ กลัวมันแตกกลัวมากคือเราเรากลัวมันแตกแต่ครั้งนี้ไม่แตกจ้ะถือว่าผ่านนะ <laughs> สำหรับ สำหรับการทำครั้งนี้แต่รสชาติเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งจ้ะ Alex, vill du se? Eller du vill göra hemläxa först? Kan du ta mamma telefon och sånt? Kan du hämta oss och mamma telefon? Bara ikke ta lång tid. วันนี้อเล็กอยู่บ้านจะเพิ่งตื่นจ้ะอเล็ก อ้ายร้อน <laughs> แป๊บหนึ่งจ้ะแป๊บหนึ่ง โอ้โหแท่งนี้แท่งนี้ยาวๆเลยจ้ะหมูยอหมูยอ หมูยอหมูยอทำเองทำเอง น่ากินไหม ดึงๆเลยจ้ะ ดึงๆมาก เดี๋ยวไปหั่นจ้า โอเค เดี๋ยวจะหั่นให้ได้ชิมสักหนึ่งชิ้น ไม่เอามีด โอเค เรามีดนี้เดียว เนื้อข้างในเป็นยังไง อืม จิ๋ว เป็นบ่ เป็นบ่ยัง น่าจะได้อยู่เนาะ นี่ทุกคน เดี๋ยวให้อเล็กชิมให้ดู
นี่ไม่ทำ
นี่จ้าทุกคน เดี๋ยวจะชิมให้ดูพอดีเลยว่าอเล็กเขารีบต้องรีบไปทำกันบ้าน ก็เลยแบบเขาไม่ได้ชิมให้ดูเนาะ ก็เลยแบบเดี๋ยวแม่จะชิมเอง เนื้อข้างในก็จะประมาณนี้จ้ะ ติ๊ง นี่ ชิมเลยเนาะ กินอร่อยกินร้อนๆอร่อยดีนะทุกคน แต่ดูว่า อืม อืม เดี๋ยวเอาไปยำ เดี๋ยวเอาไปยำให้กิน เอ่อ จะนุ่มอย่างนี้จ้ะ ตอนทำใหม่ๆก็จะนุ่มนะ ข้างในก็จะประมาณนี้จ้ะ หมูยอ ใส่ หัวหอม หัวหอมแดงไปหนึ่งหัว รู้สึกว่า ทำให้รสชาติแบบหอมขึ้นเนาะ เออ ใช้ได้เลยทุกคน อร่อยดีอะ หรือเปล่า เดี๋ยวว่าตอนเอาไปยำเนี่ย จะลวกอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาไปยำเนาะ ดูว่า ยำยำปลาร้าเนี่ยมันจะมันจะเข้ากันไหม โอเคเนาะทุกคน ก็ทำ เอ่อหมูยอ ทำกินเองจ้ะทุกคนจ๋า หมูยอเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้อง เป็นจะได้มันได้อยู่เด้ ได้อยู่นะ <laughs> โอเค ฝากคลิปหมูยอไว้แค่นี้จ้า เอ้ยอร่อยอยู่นะ <laughs> ขออีกคำนึง <laughs> บ๊ายบายทุกคน